เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
นักแสดงมาเซอร์โจ๊กอัครินทร์แท็กทีมสาวมายทานธารา และดุลยสิทธิ์นิยมกุลร่วมกับภาพยนตร์ มาชวนชาวซอยเก้าไปดูภาพยนตร์สยองขวัญสั่นประสาท บางกอก สิบสาม เมืองคนตาย กับเรื่องราวลึกลับที่เกิดขึ้นใน สิบสาม ที่อาถรรพ์ทั่วกรุงเทพ บอกเลยงานนี้ยกกองไปถ่ายในสถานที่จริงล้วนๆ แต่จะน่ากลัวสมราคาคุยหรือเปล่า ต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง สิบเจ็ด มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์จ้า
น่ากลัว
ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคนบนฟ้าจะกลั่นแกล้งกัน
เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มที่ถ่ายทอดบทเพลงช้าซึ้งกินใจได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับหนุ่มเสียงดีวิวณัฐพล ศิลปินภายใต้ค่าย Yes Music ที่ล่าสุดบุกมาแนะนำซิงเกิลพิเศษไม่อยากลืมตา แนวเพลงช้าปนเศร้าประกอบกับดนตรีและเสียงร้องที่ลึกซึ้งได้อย่างลงตัว ว่าแต่จะเศร้าซึ้งบาดใจขนาดไหนแฟนๆรีบหามาฟังกันด่วนๆเลยจ้า
ซึ้งอ่ะ
พอรายการสารคดีคืนนี้ห้ามพลาดรายการคนค้นคนที่จะพาไปรู้จักกับป้าปิ๊ววัย หกสิบหก ปี ที่เห็นร่างบางๆแบบนี้ แต่เป็นนักกีฬาไตรกีฬามานาน ยี่สิบห้า ปี พร้อม character ที่ทุกคนจดจำได้ กับโจงกระเบนสีสดใสและจักรยานคู่ใจ อะไรที่ทำให้คนวัย หกสิบหก ปียังสดใสเกินวัยอยู่แบบนี้ได้ ต้องติดตาม สามทุ่มตรงคืนนี้ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี เลยจ้า
จัดไปค่ะ